เอาละยังไงเสริมทัพคนแรกนะกองหน้าฟอร์มแรงของยุโรปอ่อยแรงพร้อมจะย้ายทีมหลังตกเป็นข่าวกับด้านของ Liverpool ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงเผย3เป้าหมายโรเบน อาโมริมหวังดึงตัวหากว่านั่งแท่นกุนซือใหม่ของทางด้าน Liverpool ในครั้งนี้ได้นะ Liverpool อยู่ตรงไหนซูเปอร์คอมทำนายเผยเต็งแชมป์ยูโรปาลีกล่าสุดก่อนจะแข่งรอบ8ทีมสุดท้าย เอาละยังไงควรจะปรับปรุงเปิดสถิติ Liverpool รังบวยดวลทีมท็อปซิกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงงานนี้ดาวยิงเป้าหมายของแดน Liverpool อยากจะย้ายออกจากทางทีมปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะฮะหลังจากที่ทางด้านของหงส์แดง Liverpool ยอดทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวพร้อมเสริมกองหน้าตัวใหม่อย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดทางเอเจนต์ของเกียวเคเรสอย่างฮาซานเซตินคายาเปิดเผยได้ว่ายากมากเลยนะหากทางด้านของบริเวณอาโมริมกุนซือคนปัจจุบันของทีมย้ายออกไปเพราะต้องย้อนไปก่อนหน้านี้ที่นักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยย้ายมาอยู่กับทางด้านของลิสบอนก็เป็นเพราะอาโมริมในครั้งนี้ สิ่งน่าสนใจจากนี้ไปก็คืออาโมริมคือเต็งหนึ่งที่จะมาคุมทีม Liverpool หลังจากที่ทางด้านของชิคเก้นคอฟจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้านของฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กนะฮะเอี่ยวข่าวคนดังรายงานข่าวเลยนะว่าได้มีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่การเจรจาระหว่างสโมสรในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นแต่ก็มีสื่อยักษ์ใหญ่อย่างทางด้านของ BBC ตีข่าวว่ายังไม่มีการบรรลุเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นโดยทางด้านของเกียวเคเรสคือกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปณตอนนี้หลังจากที่ยิงไปแล้วมากถึง36ประตูจากทั้งหมด45เกมนับรวมทุกรายการนะฮะโดยค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณนี้ เอาละยังไงทางด้านจอร์นัล โนติเชียลนะฮะสื่อในโปรตุเกสรายงานข่าวนะว่ารูเบน อาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเชื่อมโยงในการรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางด้านทัพหงส์แดง Liverpool นะฮะสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการจะดึง3แข้งสปอร์ติ้งลิสบอนไปร่วมงานด้วยหากเขารับงานที่ถิ่นแอนฟิลด์โดยโมริมเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งอันดับที่1ของตำแหน่งกุนซือคนใหม่อย่างเช่น Liverpool นะฮะแทนที่ครอปที่ประกาศอำลาสโมสรและจบซีซั่นนี้หงแดงพลาดเป้าดึงตัวชาบีออรันโซเฮดโค้ชของทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งจะอยู่คุมทัพห้างขายยาในครั้งนี้กันต่อไปโดยก่อนหน้านี้นะฮะทางด้านของกูรูลูกหนังโปรตุเกสได้เปิดเผยได้ว่า Liverpool ยื่นข้อเสนอแรกไปยังเอเจนต์ในการทาบทามอาโมริมให้เข้ามาทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ในครั้งนี้แล้วด้วยสัญญา3ปีและการเจรจาเป็นไปเชิงบวกพร้อมคาดการณ์กันว่าจะตกเรื่องลงเรื่องของค่าเหนื่อยกันได้แต่ก็มีการรายงานเพิ่มเติมได้ว่า Liverpool ยังไม่มีการติดต่อไปยังลิสบอนเลยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการดึงตัวอาโมริมในครั้งนี้แต่อย่างใด ล่าสุดนั้นจอร์นันโนติเซียนะฮะสื่อในโปรตุเกสเปิดเผยนะว่าทางการกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ต้องการที่จะคว้าตัว 3 ผู้เล่นของสปอร์ติ้งลิสบอนสังกัดปัจจุบันของเขาไปร่วมงานกันต่อที่แอนฟิลด์หากเขาได้รับงานจากทางด้านของทีมดังจากทางด้านของเมอร์ซี่ไซด์ซึ่งประกอบไปด้วยการคาโรอินาซิโอและก็อุสมานดิโอมองเดตำแหน่งกองหลังและก็เมอร์เชนฮุสมันตำแหน่งกองกลาง ซึ่งในส่วนของอินาซิโอและก็ดิโอมองเดนั้นถือว่าเป็นคู่หูในแดนหลังที่เป็นกำลังหลักของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งจะช่วยเพิ่มความหลากหลายในแนวรับให้กับทางด้านของ Liverpool ที่เป็นปัญหาอย่างมากกับทางทีมของแดน Liverpool ในรายการนี้เพราะผู้เล่นตำแหน่งนี้หลายคนมักจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่ฮุสมันมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นในลีกชาวโปรตุเกสและนอกจาก Liverpool แล้วเขายังได้รับความสนใจจากด้านของสเปอร์อีกหนึ่งทีมดังในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้กันอีกด้วย เอาละยังไงซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับเผยเต็งแชมป์ล่าสุดก่อนจะแข่งยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมในค่ำคืนวันนี้ Liverpool มาแรงแต่ว่ามี 2 ทีมดังร่วงหนักเลยนะโดยกันนี้ออฟต้านะฮะผู้บันทึกและก็วิเคราะห์ข้อมูลทางด้านของสถิติชั้นนำของวงการฟุตบอลเปิดเผยโอกาสล่าสุดในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีก 2023 ก่อนที่จะเริ่มฟาดแข้งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกซึ่งก็มีโปรแกรมดังต่อไปนี้คือวันพฤหัสบดีที่ 12 เมษายนตรงกับเวลาของประเทศไทยก็ตี 2 นาฬิกาเอซีมิลานพบกับทางด้านของโรม่า ไบเออร์เบอร์โคเซนพบกับทางด้านของเวสต์แฮม Liverpool พบกับทางด้านของอตาลันตาและก็เบนฟิก้าพบกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ปรากฏว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาเนี่ยฟันธงนะฮะและก็วิเคราะห์นะว่า Liverpool เป็นเต็งหนึ่งโดยทางด้านของเจเกนคอฟกุนซือชาวเยอรมันลุ้นปลดล็อกแชมป์รายการเดียวที่ยังไม่เคยทำได้กับทางด้านหงแดง Liverpool ก่อนจะอำลาหลังจบฤดูกาลนี้ โดยส่วนทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซนของกุนซือชาบีอารอนโซที่เพิ่งจะปฏิเสธโอกาสในการคุม Liverpool ตามมาเป็นเต็ง 2 แต่ว่า 2 ทีมดังอย่างโรม่าหล่นไปถึงเต็ง 6 ขณะที่เวสต์แฮมรั้งเกือบท้ายที่เต็ง 7 โดยเต็งแชมป์ยูโรปาลีก 2023 ก่อนจะแข่งรอบ 8 ทีมโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะฮะจากด้านฝั่งออปต้าในครั้งนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ Liverpool 36% เลเวอร์คูเซ่น 25% เอซีมิลาน 14% เบนฟิก้า 8% อาตาลันตา 7% โรม่า 5% เวสต์แฮม 4% แล้วก็มาร์เซย์ 3% ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทางด้านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกเปิดเผยว่าตารางมินิลีกนะฮะของทีมกลุ่มท็อป 6 ในฤดูกาล 23 ปรากฏว่ามีประเด็นที่ทั้งน่าสนใจ และก็ย้อนแย้งอยู่ในตัวเหมือนกัน ซึ่งตารางดังกล่าวนั้นมีแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านำหัวขบวนเก็บไปแล้วมากถึง 13 แต้ม แต่มีจำนวนการแข่งขันมากกว่าทั้งอาร์เซนอลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึง 2 นัดกลับกัน Liverpool ซึ่งตอนนี้รั้งที่ 2 เป็นรองปืนใหญ่ แต่ผลต่างประตูนั้นกลับรั้งบ๊วย เจอทีมหัวตารางคะแนนด้วยกัน 8 นัด เพิ่งชนะเพียงแค่หนเดียวเท่านั้น อาร์เซนวิลล่าชนะไป 3-0 นอกนั้นเสมอ 5 แพ้ไปอีก 2 ส่วนด้านวิลล่าและก็แมนยูอยู่เหนือหงแดง 1 แต้ม แต่ทีมปีศาจแดงแข่งมากกว่า 1 นัด เหลืออีกเพียงแค่แมตช์รองสุดท้ายของซีซั่นรับมือกับทางด้านของอาร์เซนอลเท่ากับว่าทางด้านของชิคเก้นคอฟและก็ผองแข้งนะฮะยังคงมีสิทธิ์ปรับปรุงผลงานเจอกับทางทีมกลุ่มบน โดยยังคงมีเกมในบ้านล้างตากับสเปอร์ และก็เยือนถิ่นวิลล่าพาร์คในครั้งนี้ในทางกลับกันเมื่อตัดเกมเจอกับทางท็อปซิกออกไปได้แล้ว จะพบว่า Liverpool เนี่ยมีผลงานที่ดีเป็นอย่างมาก เมื่อลงสนามพบคู่แข่งตั้งแต่ 7-20 อันดับนะฮะ โดยชนะถึง 20 เสมอไป 3 และไม่แพ้เลย ส่วนด้านของเรือใบสีฟ้ากับแต้มหล่นมากกว่าฤดูกาลก่อน เมื่อเจอรองบอลชนะ 18 และก็เสมอ 3 แพ้ไป 1 ในครั้งนี้ หงส์ประเดิมเตะกับทางด้านเบติสในทัวร์ปริซันที่อเมริกาช่วงซัมเมอร์นี้โดย Liverpool จะเริ่มทัวร์ปริซันในอเมริกาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเกมกับทางด้านของเรอัลเบติสที่สนามคาริเซอร์ในพิตสเบิร์กวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม ครั้งล่าสุดที่หงแดงพบกับทางด้านของเบติสคือฤดูใบไม้ร่วงในปี 2005 รอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกโดยที่ทางด้านของราฟาเอล เบนิเตสฐานะแชมป์ เอาได้ชนะนะฮะนอกบ้านไป 2-1 ก่อนที่จะเสมอแบบไร้สกอร์ที่แอนฟิลด์โดยที่ Liverpool จะกลับมาเยือนสหรัฐอเมริกาในช่วงซัมเมอร์นี้อีกครั้งหลังครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 โดยจะมีการเจอกับทางด้านของคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลและก็ Manchester United ที่นี่ด้วยหลังเตะกับทางด้านของเบติสแล้วเกมกับอาร์เซนอลจะมีขึ้นในวันที่ 31 กรกฎาคมที่รินคอนไฟแนนเชียลฟิลด์ในฟิลาเดลเฟียและตามด้วยการพบกับทางด้านของยูไนเต็ดที่วิลเลียมบริดจ์สเตเดียมในโคลัมเบียเซาท์แคโรไลนาวันที่ 3 สิงหาคมโดยการเพิ่มพิตสเบิร์กเข้าไปในตารางทัวร์ปริซันของเราเนี่ยเป็นวิธีที่ดีเลยนะในการเริ่มต้นการกลับมาที่สหรัฐอเมริกาอย่างกระตือรือร้นของเรา เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จำหน่ายตั๋วโปรแกรมกับด้านของอาร์เซนอลและก็ Manchester United ในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้หมดอย่างรวดเร็วและรู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กันที่สามารถเสนอโอกาสให้กับผู้สนับสนุนให้กับเราในสหรัฐอเมริกาได้ชมการเล่นของ Liverpool FC อีกครั้งเรอัลเบติสจะมาพร้อมกับทีมที่แข็งแกร่งและมันจะเป็นโอกาสที่ดีในสถานการณ์ที่เป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งในเมืองที่น่าอัศจรรย์ใจอีกแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ